พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง เรื่องเด่นใดจะเข้ามาหาคุณนะคะ พร้อมหรือยังคะ เรื่องเด่นใดจะเข้ามาหาคุณนะคะ เรื่องเด่นใดจะเข้ามาหาคุณนะคะ มาดู ว้าว Judgment นะคะ มาป่าวประกาศ มาชี้แจงให้คุณได้เข้าใจ แล้วก็สบายใจมาก โล่งโปร่งสบายเลยนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องใดที่อึดอัดใจ คุณจะได้รับ โอ้ เห็นไหมคะ มีเรื่องที่ต้องให้ตัดสินใจ คุณจะได้รับการกระจ่าง โล่งสบายเลยนะคะ ว้าว อาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้นะคะ เพราะเป็นไพ่5เหรียญ เป็นเรื่องเงินที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ ว้าว คุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถของคุณฝ่าฟันเรื่องนี้ไปได้นะคะ นี่ค่ะ คุณจะผ่าฟันอุปสรรคนี้และต่อสู้กับอุปสรรคเรื่องเงินนี้ไปได้ และหลุดพ้นแน่นอน ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ